สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับผม ที่แพน้องออยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงนะ ก็มาที่ที่แพน้องออยครั้งหนึ่ง ที่เฉพาะกิจครับผมเพื่อน พามาปุบปับปุบปับอยู่แหละ ก็กะว่าจะมาตกกัน สองคืน แล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน ก็คืนนี้หนึ่งคืนพรุ่งนี้หนึ่งวัน แล้วก็อยู่อีกคืนหนึ่ง นะครับ ก็คือหนึ่งวันสองคืน ดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้อากาศร้อนนะ เริ่มร้อนมาแล้ว ก็เน้นตกกลางคืนอากาศเย็นๆดีกว่า กลางวันไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่ ก็จากการสอบถามก็นี่นี่ตรงนี้มีหญ้านะครับผมคล้ายๆกับแพเนี่ย นะครับมีหญ้า ถ้ามีหญ้ามีสลายแบบเนี้ย น่าจะมีปลาอยู่นะมาหลบอยู่ใต้ใต้ใต้ตรงตรงหญ้านี่แหละครับผม ก็มีตรงกลางครับแปะ ก็เดี๋ยวต้องมาลองลุ้นอีกทีครับผมแพนี้เคยมาแล้วนะหลายรอบ ก็เดี๋ยวนี้มาลองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้หาโทฟี่ไม่ค่อยจะได้ก็ ปีนี้ยังไม่มีโทฟี่แบบสวยๆเลยนะครับผม เผื่อทริปนี้จะเจอดีๆนะครับเพราะว่าผมเห็นบรรยากาศแล้วน่าสนใจเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวมาลองลุ้นกันครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวกันนะอันนี้ก็ มีขนมปัง ปั่นหยาบเอาไว้เนี่ยนี่ไว้ตีหน้าดินแล้วก็แบบละเอียดอันนี้ตกสปิวนะครับผม ก็มีไส้เดือนเตรียมมาด้วย บรรยากาศตอนนี้ก็ไปห้าโมงก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จะเตรียมตัวเสร็จเมื่อไหร่นะครับผม เราเพิ่งเดินทางมากำลังเหนื่อยๆกันอยู่พักสักแป๊บ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
ไม่ได้ขอขึ้นมีแฟนหน่อยแล้วล่ะมีความรู้สึกดีหน่อย
เอาละครับผมหกโมงครับ
นี่เดี๋ยวไปนี่มันก่อนนะ
ตอนนี้ก่อนจะเตรียมตัวได้นะโอ้โหหกโมงเย็นมาแล้ว ก็เมื่อกี้มันแพหมุนนะครับเชือกมันหย่อนก็เลยต้องมาช่วยกันขึงเชือกให้แพมันตึงๆก่อน ไม่งั้นแพหมุนไปหมุนมานะแล้วก็ เดี๋ยวเอ็นหย่อนเอ็นตึงอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้แม้แต่ด้านดินก็เหมือนกันตอนนี้ก็เลยแบบช่วยกันว่ากว่าจะเสร็จ หกโมงแล้ว ตอนนี้เลยอ่อยอ่อยเหยื่อตรงข้างหน้านี้ ก็เดี๋ยวจะลองตกสปิวข้างหน้านี้ดู ก็ตอนนี้ตกขนมปังก่อน รอเมื่ออีกหน่อยก็ใช้ไส้เดือนนะ เดี๋ยวเขาบอกมาเดี๋ยวเราลองดูกันครับผม ดูปลาตะเพียน <laughs> น่าจะมาทั้งคืนแล้วเนี่ยไซส์เนี่ย ครับผม เช้านะครับ ก็เมื่อคืนก็ตกไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่กินจัดเท่าไหร่แต่ว่าปลาเนี่ยปลาปลาขาวสร้อยอะเยอะ เยอะจริงกินได้ทั้งคืนนะครับผม ตกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาดูปลาที่ตก ไปก่อนนะตอนเช้านี่ก็เริ่มจะมีมาแล้วล่ะหมดกับ อืมนี่ปลา ตก คืนแรกนะ อันนี้ครับ เอ๊ะแต่มาแล้วหมอระกับ สายสวยนะ นี่ครับนี่คือคืนแรกที่ตก วันนี้กลางวันเต็มๆเลย เขื่อนศรีนี่กลางวันยังพอลุ้นได้อยู่นะ ถ้าเป็นเขาแหลมเนี่ยต้องลุ้นกลางคืนนะครับ บรรยากาศโอเคครับผมน้ำมันลงมันเยอะมาก นะครับ แต่ว่าไม่ได้ตื้นนะนี่ประมาณที่ตกเนี่ยระยะน้ำก็คือประมาณประมาณสี่เมตรเหมือนกันนะ ที่ตกกันนะครับปลาปิวนะสี่เมตร แล้วก็ตีหน้าดินลงไป ก็ยังไม่ช่วยเลย ก็ได้จากสปิวล้วนๆเลยครับไอ้ปลา ขาวตะเพียนขาวแล้วก็ ปลาหมอระกับ มาลุ้นปลาชนิดอื่นกันบ้างตอนนี้มีปลาแค่สองชนิด นะเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีแล้วกัน <laughs> ว่าไปพักผ่อนกันไปนะผมแต่ว่าอากาศก็ดีมากเลยเมื่อคืนก็สบายนอนสบายมากเลยไม่ร้อน แล้วก็ไม่หนาวดีมากเลยอากาศ นอนอย่างสบายแล้วผม ต้นเดือนมีนาเอ้ยปลายเดือนมีนานะ ต้นเดือนเมษา อากาศอย่างนี้เนี่ยสุดยอดแล้วน่ามาพักผ่อนนะครับ ไม่ร้อนมากเลย มีหญ้าอยู่อย่างนี้ก็ มีโอกาสที่ว่ามีปลาเข้ามา เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมวันนี้ เต็มที่กับกลางวันเลย มาครับโอ้โหดูไซส์ หมดครับโอ้โหอ้วน รอคอยรอคอยนี่หลายตัวนะไซส์อุ้ย ขาดกัน ดีเนี่ย เยี่ยมเลย ว่าทันมาจากนิน บินสะบัดพึดลุดพุด
นั่งนั่งเลย รับผิวน้ำไม่มีสิทธิ์หลุด
หมดกับไซส์นี้ครับผมโอ้โหดู ไซส์สวย นะครับผม ไซส์สวย อยู่ไส้เดือน ถอน เดือนถอนนะครับ
เลิกคบเลิกคบขนมปังไปสักพักหนึ่ง
เป็นโค้ชเก็บดี
เออ
เดือนนะกินเร็วกินดีใช้ได้ เนี่ยสปิวไส้เดือนอุปกรณ์ชุดหน้าเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะเกี่ยวไปแบบนี้เลยนะ เกี่ยวแบบนี้เลย นะครับ ครับ
เราล้วน
อืมโดนแล้ว
เราล้วน
ใส่ดี เออใส่ดี
ๆแล้วก็
โอ้โหเถียง ยอดโอ้โหเถียง ไส้เดือน ปิวไส้เดือนครับผม ไส้ดีด้วย ดีสิดี สวยทุกตัววันนี้โอ้ สองตัวอิ่ม ดูปลาตกได้ตอนนี้ครับผม เมื่อคืนหนึ่งคืนกับ วันนี้อีกวันหนึ่งนะปลาหมอตะกับไซส์สวยเลย ดูครับ ไซส์ปลาหมอตะกับหลายตัวเลย เดี๋ยวจะเอาทำกับข้าวสักสองตัว สองสามตัว นี่โอ้โหหลายตัวนะ ช่วงนี้หมอตะกับไซส์สวยเลยครับ ดูดิ <laughs> ไซส์ห้าขีด นะสี่ห้าขีดได้ครับ เดี๋ยวข้าทำกับข้าวครับผมแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ตก ต่อลุ้นต่อเคยได้ปลาแบบ คราวที่แล้วก็ได้ปลานิลนะ ตอนคืนน่ะแต่นี้ยังไม่เคยได้เลย ดูกันอีกทีครับผม เดี๋ยวทำข้าวก่อน เอาละครับ หนึ่งคืนหนึ่งวันผ่านไปแล้วครับ วันนี้มาต่อช่วงเช้าอีกหน่อยเมื่อวานตอนบ่ายตกไม่ได้เลยเพราะว่า คลื่นลมแรงตลอดช่วงบ่ายเลย นี่ปลาอะไรเยอะ คลื่นลมแรงตลอดช่วงบ่ายเลยก็นี้ ก็เลยตอนช่วงเช้านี่มัน น่าจะตกได้เหมือนเมื่อวานนะก็ ตอนเช้ามานั่งตกกัน ชดเชยดีกว่า ก็วันนี้จะอยู่สักครึ่งวันนะ มาลุ้นกันครับผม แต่ตอนนี้ยังได้ปลาแค่สองชนิดเองนะ กลางวันก็เป็นหมอระกับแต่ไซส์โอเคครับแล้วก็กลางคืนก็เป็นปลาสร้อยนะ ตลอดเลย ก็ถือว่ากินได้ตลอดนะครับ ถ้ามันไม่มีคลื่นแบบลมแบบ มากวนนะพอคลื่นลมมันกวนก็คือเรามองเห็นไม่เห็นทุ่นปลาก็ไม่ค่อยกินในช่วงนั้น หน้าดินคือยังไม่ได้ตัวเลย ตอนนี้ได้แต่สปิวอย่างเดียวเลย ก็ตีไว้หลายรอบแล้ว ทั้ง เกี่ยวโฟมเกี่ยวไส้เดือนแล้วก็ มันหมูก็ยังไม่ได้ตัวไม่กิน หรือเหยื่อเราไม่ดีก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นนี่ว่าสปิวไว้ก็ได้ มาแล้วครับผมปลานิลตัวแรกหน้าดิน ปลานิล
จับพอดี เหมือนจะมาขนาดนี้วันนี้เอาละเว้ย เฮ้ย เข้านะเนี่ย
อืมเก็บสายซะหน่อย เอาละครับผม สำหรับทริปตกปลาที่เขื่อนศรีทริปนี้นะครับผม ก็ ยุติไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็ ใกล้เที่ยงแล้วแหละ ลมก็เริ่มมาแล้วปลาก็เริ่มไม่กิน ก็สำหรับใครที่มาตกปลาที่นี่ก็ปลารับแขกก็จะมีพวก ที่เห็นนะครับผมตอนกลางคืนก็มีปลาเนี่ยปลาสร้อย นะครับแล้วก็ปลาหมอตะกับนี้ก็ไซส์ดีเลยตัวนี้หลายตัวเลย ได้ไปหลายตัว อันนี้รวมๆแล้วก็ น่าจะร่วมยี่สิบโลนะครับ ปลานิลก็ได้มาตัวหนึ่งเมื่อเช้านี้ ไซส์ก็โอเค หมอตะกับนี่ก็ไซส์สวยเลยทุกตัวเลย ปลานี่ก็โอเค ก็สรุปก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้เหงาครับผมมาที่นี่ตอนนี้ก็มันมันมีพืชใต้น้ำแล้วไง พวกมีพืชใต้น้ำพวกมีสาหร่ายอะไรก็ปลาพอจะเข้ามาหลบ ตรงตอนั้นก็มีปลาขึ้นเยอะเหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็ลองดูปลาสวายก็มีนะ แต่อาจต้องใช้ไอ้เนี่ยไอ้ทุ่นลอยนะครับผม เอาละครับผมถ้าเกิด ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับผม ก็ใครยังไม่ติดตามก็ติดกดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้จากภาพที่สวยของบรรยากาศเขื่อนศรีนครินทร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ